สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาที่งานฤดูหนาวนะคะ เราจะมาปาโป่งนะคะ
อ่ายี่สิบบาท
มาลองปากันว่าจะได้หรือไม่ได้
อ่ะ โอ้ย โอ้ย
A few moments later.
เยอะแล้วนะ
อ๋อห้าดอกหนึ่งร้อย
ตายแล้ว เอาไปที่ร้านละ ไปแม่
แต่เราได้เล่นได้เล่น
ก็สนุกนะ
ไป อ่าได้สนุกละอ่ะไป
ยี่สิบบาทแล้วนะทุกคนจำไว้นะยี่สิบบาทแล้วนะ
ยี่สิบบาทไปแล้วยังไม่ได้กินอะไรเลย ขนมอะไรนะ
ขนม อะไรนะคะ
เดี๋ยวต่อไปต่อหมายเลขตัวต่อไปค่ะหมายเลขแปด
เราเคยกินที่เซเว่นเดี๋ยวเรามาชิมว่าที่นี่อร่อยไหม
แปด
แต่ที่เซเว่นเป็นสีแต่อันนี้เป็นแบบนี้
สิบแปดไปต่อหมายเลขตัวต่อไปค่ะหมายเลขสิบ
เหมือนแป้งโมจิมาหนึ่งสองสาม
หมายเลขสิบ
อืม
สิบค่ะแดงแดงค่ะไม่ใช่หรอตาถ้าแบบนั้นตาลาย อยู่แบบนี้แหละหมาย หมายเลขแปดสิบแปดถูกต้องค่ะ
คุณต้องชิม
มาบ้านเดียวด้วยเนาะตัวใหญ่ค่ะเลือกไปทั้งร้านเลยจ้ะ รอบใหม่ไปต่อค่ะแจกตัวใหญ่เหมือนเดิมจ้ะ
มาซ้ายโห
สามใบห้าสิบสิบใบหนึ่งร้อยค่ะแจกตัวใหญ่เหมือนเดิมค่ะมีเพิ่มมีเติมข้าวกันเข้ามาได้เลยค่ะกับบิงโกจีนค่ะจับแจกตัวใหญ่กันอยู่จ้ะเลือกได้ทั้งร้านแจกทั้งร้านกันอยู่ค่ะตรงไหนว่างนั่งเลยค่ะยินดีต้อนรับ
เรามาตามหาใครคะเออมางานฤดูหนาวเราต้องตามหาแม่เกด เราเดินตั้งนานเราเจอแล้วไป
บัง สวัสดีค่ะ คุณแม่เกดค่ะ
ทำไมอ่ะ สวัสดีค่ะพ่อแบงค์สวัสดีค่ะไหนเกลลี่ เกลลี่ไอเกลลี่ไอสวัสดีค่ะ
อุ้ยแม่หนูอยากกินอันเนี้ย
อะไร เอาเอาเลยซื้ออันไหนซื้อแม่เกดอุดหนุนแม่เกด โอ้ใช่ค่ะ โอ้ โอ้ขอบคุณค่ะแม่เกดก่อนขอบคุณค่ะ
แล้ว
เรามาเจอแม่เกดเพราะเราอยากกินของฟรีไงเราก็เลยมาใช่ไหม นิสัยนิสัยดีไหมแม่เป็นคนนิสัยดีไหม
ไม่
ไม่ใช่เรามาซื้อทีไรแม่เกดไม่ไม่ให้จ่ายตังค์ตลอดอ่ะ เราจะกินโชว์นะร้านแม่เกดอยู่ที่งานฤดูหนาวขายถึงวันที่อะไรนะแม่
ใช่คือพี่หันมาทางนี้
สิบเจ็ด
ใช่คือเยอะมาก
แม่เกดขายถึงวันที่สิบเจ็ดนะทุกคน
เยอะมากดูนะ
เออเดี๋ยวแม่จะเมาส์มอยก่อนอันนี้มีหน้าอะไรนะแม่เกด สตรอเบอรี่บลูเบอรี่นะแล้วช็อกโกแลตอันนี้ฝอยทองอันนี้สตรอเบอรี่อันนี้ฝอยทองสีเขียวกับสีเหลืองนี่แล้วก็มีหลายหน้าไส้รวมก็มีนะนี่นี่นี่แล้วก็ผักบุ้งเอาเป็นแบบครีมล้วน ครีมจะเยอะมาก อืม
คือเค็มจุกมาก
เขากลับบ้าน
นี่หน้าร้านนะทุกคน
เขากลับบ้านแม่
เจ๊ปาก อะไรครับพี่ไก่
อืม ร้าน
ต้องมากินนะจะมีรูปเกลลี่อย่างนี้ขนมเบื้องแป้งกรอบสดใสลูกชิ้นนี่นะน้องเกลลี่นี่น้องเกลลี่นี่นี่นี่ทุกอย่างเลย TikTok Facebook IG นี่น้องเกลลี่เกลลี่คลิปเห็นไหม
อร่อยดีกว่าหวานน้อยดี
เขาเป็นร้านขนมเบื้องคนดังนะ
นะ
อ่า ธันวาเห็นไหมธันวายูทูบเบอร์ตัวจริงออกมาแล้วมาโบกมือให้ด้วยไปแล้วนะเกลลี่บ๊ายบาย เออ มาตามหากันตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
ไป นะ
จนจนโตจนโตก็มาตามหากันอยู่ เดี๋ยวปีหน้าปีหน้าจองล็อกมาให้ด้วยนะจะมาขายด้วย
ได้เลยได้เลยแล้วก็สามหมื่น
ก็สามหมื่นนะ
เอาไหน
ไปแล้วค่ะแม่เกียวขอบคุณค่ะขนมเบื้องอร่อยมากอ่ะ
ถังหู
นี่เราเจอร้านเด็ดแล้วเหมาะ
ถังหูถังหู
ถังหูถัง
เอาหูนี้ค่ะ
เอาหูนี้เอามีสองสามมันก็ได้
เอ้ยเอาหูนี้ดีกว่า
องุ่นไซมัดอันนั้นมาขามป้อมก่อน
นี้ ประคำบอก
อันนี้ใช่ไหมอ่าได้แล้ว
ไปแล้วอ่ะ
พังหูหักอ่ะกินเข้าไป
โซ
ผักบุ้งแฟมิลี่ค่ะ
อืม
หน้าตาบ่งบอกถึงความอร่อย
อร่อย อร่อย
อ่ะกินดีๆเดี๋ยวเขาจะแจกฟรี
กินดีๆกินดีๆเดี๋ยวไปแจกฟรีเดี๋ยวไปเอาสตางค์ปั่นสตางค์คืนละ
ร้านอะไรร้านอะไรโอ้บอกมีชื่อร้านแหม
นี่เนาะนี่เนาะถังหูลู่
อ่ะตั้งหลังให้เติมคนเดียวมาเหรอ นี่เราจะมากินอะไรนะ
หมึกทาโกะซอสเกาหลี
หมึกทาโกซอสเกาหลีนะเจ้าดังใน TikTok
เออ
เราเราจะลองชิมแบบ
แบบบาลาดอะ
แบบ แบบแบบทอดแล้วก็แบบย่างไหม
ชิมเลยชิมหน้าร้านเลยโอ้โห
เราขอชิมอะไรอย่างก่อนดี
อร่อยไหม
นี่ก่อน
อร่อยไหม
แซ่บอีหลี แซ่บอีหลี
อร่อยก่อน ลองจิ้มน้ำจิ้มสักหน่อยบอ
ทีมควันออกหน้าควันออกหน้า เออเอามือบางมือบางมือบาง
เผ็ดไหมแม่
อืม
อ่าชิมชิม
อืมล้ำ
ฮะแต่ห้ามจิ้มนักนะมันจะเผ็ดไปก้น
อืมได้อืม
อืม
อร่อยเลิศ กับครัวคุณนี
นะไม่ให้
<laughs>
นี่เราจะมากินขนมไข่เต่านะทุกคน ทำอย่างนี้มันจะได้ทอดแบบกรอบๆเหรอ สีส้มมันไม่เหมือนกันยังไงอ่ะสีเหลืองสีส้มและสีม่วง
มันเหมือนกันแต่สีมัน
มันเหมือนเหรอ อ๋อมันเป็นมันเหมือนกัน
แล้วแม่ไปหอมอ่ะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงแครอท แครอทมันเทศแล้วก็มันม่วง โอเคขอบคุณค่ะ อ่ะลูกลองชิมดูดิ
พัดขนมไข่เต่าในอ้ำอ้ำพัชราภา
ไป
เห็ดอืมบอกเลยอ่ะ ขอเห็ดหอมสองมันม่วงหนึ่งค่ะ
อ่ะเร็ว ไป
เราอยู่ที่ร้านสลามค่ะ เราเล่นหยอกหยอกร้านสการละแมแม่เกดที่ยืดได้เหมือนสลาม เราเคยกินแล้วอร่อยมาก
แต่ตอนนี้มีข่าวด่วนก็คือว่าเราจะตันซื้อก่อนมันจะหมดก่อนก่อน
A few moments later.
ได้แล้วนี่สามรสมาเรียบร้อยแล้วนี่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  บุ้ง
นี่ไงเราได้กะทิมาสองก็จะเอาของใบเตยสอง
นี่กดแล้วมีอะไรเนี่ย
น้ำเข้าได้เปล่า
อันนี้ได้เลย
อันนี้มีกี่สีคะ
วันนั้นน่ะ เข้าไปดูกันแม่
เอาบุ้งอยากได้กระเป๋านักเรียนอีกแล้ว
หนูอยากได้แบบขนแต่ว่าไม่มีคุโรมิอ่ะแม่
อ๋อ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ก็ให้ดูน่ากินมากน่ารัก นี่น่ารักมากทุกคนอันนี้ อันนี้น่ากิน เอ้ยอันนี้ก็เฟรนช์ฟรายน่ารัก เฟรนช์ฟราย
ติดคนอ่ะ
พิซซ่าจิ๋ว อ่ะลองดูซิว่ากี่บาท
อันนี้เท่าไหร่เหรอคะ
ได้แล้วอ่า
สีฟ้า สีบดน้ำลายกระเด็น หนูชิมก่อน
อ่ะชิมดิชิมดิ
สองสาม แข็งอ่ะ
มือดำปีเลย
ไม่มันคือสีฟ้า
เจ แม่จะกินแม่จะกินสีส้ม อ่ะ อยากรู้พี่กายอยากรู้ว่าเป็นยังไงปีโป้กรอบ
มันมาฝรั่งกรอบอ่ะ
ไม่หรอกปีโป้กรอบที่ลูกอยากกิน ป่ะโอเคได้ละ
ตัวใหญ่กันอยู่จากกลางบัตรกลางกระดานได้เลยค่ะมีเพิ่มมีเติมเก้ากันเข้ามาค่ะอันนั่งเลยจ้า
หนูอยากได้แกะ
เอากระต่ายบ้านเรามาปล่อยแอบมาปล่อยอย่างนี้ดีกว่า
หัวโต๊ะนั่งเลยยินดีต้อนรับค่ะห้าสิบบาทให้สามใบร้อยหนึ่งให้สิบ
จับได้ไหมเนี่ย
ผักบุ้งอย่าเข้าบ้านผีสิง
ไม่ไม่หยุดไปเร็วเร็ว ฮะ เปียก เอาแม่นั่ง